สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำซาลาเปาไส้สังขยาใบเตย แต่ว่าเป็นไส้ทะลักแบบนี้เลยนะคะ สังขยาเนี่ยเป็นสังขยาที่เหลือจากการที่เราทานไม่หมดนะคะ สังขยารอบนู้นจำได้ไหมคะ เราทำให้ดูแล้วเนาะ แต่ว่าเราจะมาบอกวิธีแปรรูปกันค่ะว่าถ้าทานไม่หมดเราควรจะทำยังไงนะ ก็เลยมาแปลเป็นซาลาเปาแบบนี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่อง Grow With Hope ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตัวไส้สังขยาเนี่ยไปแช่ในช่องฟรีซก่อนนะคะ วิธีทำก็คือใส่ลงไปในกล่องพลาสติกหรือว่ากล่องอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ใส่ให้ตัวความสูงเนี่ยประมาณสัก1เซนนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่แบบนี้เลยเกลี่ยๆสักเล็กน้อยนะ จากนั้นก็กระแทกค่ะให้ตัวสังขยาเนี่ยเขาหน้าเนียนนิดนึงเนาะ แล้วก็นำฝามาปิดค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ ประมาณ2ชั่วโมงนะคะ พอเขาเซตตัวแบบนี้ให้เรามาทำร่องเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการแกะออกมานะคะ นี่ค่ะก็ทำเป็นร่องๆสี่เหลี่ยมแบบนี้ ขนาดก็1นิ้วคูณ1นิ้วค่ะ ความใหญ่นะคะของตัวไส้เนี่ยนะคะ ก็ทำให้เขาเป็นร่องๆมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำฝามาปิดแล้วก็นำไปแช่ในช่องฟรีซให้เขาแข็งเลยค่ะ แล้วแต่ตู้เย็นของใครนะคะ ให้เขาแข็งแบบนี้เลย อันนี้เราแช่ประมาณ1คืนนะคะ ก็จะแข็งประมาณนี้ แต่ถ้าของใครนะคะ ตู้เย็นใครไม่ แข็งแบบนี้ก็แช่ต่อนะคะ หลังจากที่เราเอาออกมาแล้วเราก็แกะเป็นชิ้นๆเลยนะคะ ถ้าใครนะคะสามารถห่อเป็นแบบนี้ก็ห่อแบบนี้ได้เลย แต่ว่าเราเนี่ยจะมาปั้นเขานะคะ ปั้นเขาในขณะที่เขายังแข็งๆแบบนี้นะ เพราะว่าเนื่องจากไส้เขานะคะจะคลายความเย็นเร็วมาก ก็ใช้มือเนี่ยค่ะ พยายามปั้นๆให้เป็นลูกๆ เวลาเราห่อเราจะได้ห่อง่ายขึ้นนะคะ นี่ก็ปั้นไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พอปั้นออกมาก็จะได้ลักษณะนี้กลมๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้กลมแบบนวลเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำเขาไปแช่ในช่องฟรีซไว้เหมือนเดิมนะคะ ระหว่างที่เรารอเรานวดแป้งเนาะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำตัวซาลาเปานะคะ เราจะใช้นมอุ่น 200 ml ค่ะ เป็นนมจืดอุ่นนะคะ ย้ำว่าอุ่นนะ ไม่ร้อนและไม่เย็นจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 100 กรัมค่ะ ตามด้วยยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เราใช้ช้อนโต๊ะทานข้าวนะคะ ก็ คนเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนจนกว่าตัวน้ำตาลทรายละลายดีนะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้ใครจะพักยีสต์ให้ทำงานสัก 5 นาทีก่อนก็ได้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นยีสต์ที่เราใช้ประจำและเขาทำงานแน่นอนเราก็เลยจะไม่พักค่ะ ก็คนเร็วๆแรงๆให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นก็ใส่ตัวน้ำมันพืชลงไป 50 ml น้ำมันที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะ ใครไม่มีสามารถใช้น้ำมันตัวอื่นแทนได้เลย ขอยกเว้นตัวน้ำมันปาล์มนะคะ เพราะสีเขาจะเข้มกลิ่นเขาจะแรงค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่แป้งลงไป เราใช้แป้งทำซาลาเปานะคะ 370 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงฟู 2 ช้อนชาแบบนี้เราใช้ช้อนชาที่ชงกาแฟเนี่ยนะคะ แล้วเราจะร่อนส่วนผสมลงไปให้เข้ากันดีค่ะ ตัวแป้งเราใช้ของตาต้นสนนะคะ ในวันนี้เขาสามารถทำซาลาเปาได้ ถ้าใครไม่มีก็ใช้แป้งตาบัวแดง หรือว่าแป้งอื่นๆที่ใช้ทำซาลาเปาได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมของเราให้เข้ากันค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มนวดกันแล้วนะคะ เราจะนวดนะคะ แป้งของเราให้เข้ากันดี เดี๋ยวเราจะนำแป้งลงไปนวดในซิลิโคนนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งติดมือมากเกินไปนะคะ ก็สามารถโรยแป้งนวลลงไปได้ แป้งนวลที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็นแป้งที่เราใช้ทำซาลาเปานี่แหละค่ะ เราจะนวดเขาจนกว่าแป้งไม่ติดมือนะคะ หรือถ้าของใครนะรู้สึกว่าแป้งมันหนืดมากเหนียวมาก นวดยังไงก็ไม่เข้าที่สักที ให้เราค่อยๆทยอยเติมแป้งลงไปนะคะ จนกว่าจะนวดแล้วเขาไม่ติดมือ แต่ถ้าของใครแป้งแห้งไปนะ เราก็สามารถเติมนมอุ่นลงไปได้นะคะ วันนี้ที่เราเติมแป้งเพิ่มไปอีกนะคะ โดยใช้โรยแทนแป้งนวลอีก 30 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราใช้แป้งซาลาเปาทั้งหมดนะคะ 400 กรัมค่ะ แป้งที่ได้ต้องลักษณะนี้นะคะ เรานวดเข้ามา 10 นาทีค่ะ แป้งก็จะเข้ากันแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ก่อนจะพักทาน้ำมันให้ทั่วตัวโดเลยนะคะ เพราะเวลาเขาพองตัวจะได้ไม่ติดกับภาชนะที่เราใช้พักเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพลาสติกแรปมาปิดไว้ แล้วก็ใช้ผ้าคลุม เราจะพักแป้งของเราเป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราพักแค่ 1 ชั่วโมงนะคะ แป้งของเราก็ขึ้นแล้ว แต่ถ้าของใครแป้งไม่ขึ้นนะคะ สามารถพักต่อได้ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงไปเลยนะคะ แล้วแต่อากาศด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งของเราเนี่ยมาคลึงเป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็นำมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ แต่ละชิ้นเนี่ยให้มีน้ำหนัก 50 กรัมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแป้งแล้วก็ชั่งจนเสร็จเลยนะคะ พอเราตัดแบ่งแป้งจนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ทั้งหมดได้ 15 ชิ้นนะคะ 50 กรัม และอีกชิ้นหนึ่งก็ 30 กรัมค่ะ ก็จะเป็นลูกเล็กๆไปนะ นี่ค่ะ เราก็จะนำมาคลึงให้เป็นหน้าเนียนๆ เพื่อที่ซาลาเปาของเราจะได้มีความเนียนๆนะคะ เวลาเราเอาไปขึ้นรูปเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำพลาสติกแรปนะคะ มาปิดไว้ แล้วก็หาผ้ามาคลุมนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งของเราเป็นเวลา 10 นาทีค่ะ ผ่านไป 10 นาทีนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันค่ะ ในส่วนที่เรายังไม่ได้ขึ้นรูปนะคะ ก็เอาผ้าคลุมนะคะ เอาพลาสติกแรปคลุมไว้แบบนี้เนาะ กันแป้งแห้งนะคะ นี่ค่ะ เราก็นำไส้ออกมานะคะ ไส้ที่ได้ก็จะแข็งๆแบบนี้นะ เวลาเราขึ้นรูปตัวซาลาเปานะคะ ให้เรารีดตัวริมนะคะ บางกว่าตรงกลางนะ นี่ค่ะ ก็รีดแบบนี้เลย เราจะไม่รีดตรงริมบางมากนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการขึ้นรูปนะคะ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ แล้วก็นี่ ใช้นิ้วช่วยนิดนึงนะคะ พับเป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรานำตัวกระดาษมารองนะคะ จะใช้กระดาษแบบนี้หรือว่าจะใช้กระดาษไขรองอบก็ได้ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน ตัวไซส์นี้เนี่ยอยู่ที่ 2816 นะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำตัวซาลาเปาของเรานะคะ มาวางในลังถึงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาขึ้นรูปจนเสร็จเลยนะคะ ดูวิธีขึ้นรูปอีกทีนะ นี่ค่ะก็ตบๆนะคะ ใช้แป้งนวลโรยเล็กน้อย รีดตรงขอบก่อนนะคะ ให้บางๆนิดนึง ตรงกลางไม่ต้องบางมากนี่ค่ะ แล้วก็นำไส้มาใส่ ใช้นิ้วกดๆนะคะ ทำเป็นริ้วๆเพื่อปิดให้มิด ย้ำนะคะ ปิดให้มิดเลย ไส้เขาจะได้ไม่ไหลออกมานะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราใส่ไส้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้ฝาปิดไว้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะพักตัวซาลาเปาของเราไว้ 30 นาทีค่ะ ผ่านไป 30 นาทีนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะนำสีเขียวผสมน้ำนะ ใส่สีเขียวลงไปสักประมาณหยดหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาจุดตัวซาลาเปาของเรานะคะ ตรงนี้ถ้าใครไม่อยากจะจุดไม่มีสีก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่จำเป็นนะคะ แต่เราอยากให้มีความสวยงามเนาะ เราก็จะจุดนะ จากนั้นก็นำเขาไปนึ่งบนน้ำเดือดนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีค่ะ ผ่านไป 15 นาที ตอนนี้ซาลาเปาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะยกเขาออกจากความร้อนได้เลย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูด้านในนะคะ ไส้ก็จะออกมาทะลักแบบนี้เลยค่ะ นุ่มมากนะคะ สูตรนี้ทำง่ายสุดๆ แป้งชั้นเดียว แต่ว่านุ่มอร่อยมากๆเลยค่ะ เย็นก็ยังนุ่มอยู่นะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับสูตรนี้สำหรับใครที่ทำสังขยาแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ลองเอามาทำตัวซาลาเปาแบบนี้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยแน่นอน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ